หมวดหนุ่มหัวหน้าชุดเดนตายทรุดกายลงนั่งที่เดิมโคนไม้ใหญ่ที่เขานั่งพิงเมื่อ2 ชั่วโมงก่อน ไม่มีข้อสงสัยใดๆอีก ลานนี้คือลานเดิมที่พวกเขานั่งพักเหนื่อยจากการถูกไล่ล่าจริงๆที่เดิมแน่ๆเลยหมวดก้นบุหรี่ที่พวกผมดับรวมกันไว้ยังอยู่นี่เลย พลเล็กบอกพร้อมกับชูก้นบุหรี่ที่ถูกกดบี้กับพื้นจนเหลือเป็นก้อนนิดเดียวให้เห็น เสียงตอบรับเหมือนครางของหมวดหนุ่มแสดงอาการรับรู้ เราจะเอายังไงกันต่อละทีนี้ จ่าชาติชายเอ่ยถามขึ้นลูกน้องที่ต่างก็งุนงงทำอะไรไม่ถูก ความประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อความฉงนสนเท่ขึ้นในใจของทุกคน คืนนี้เราคงต้องนอนพักที่นี่แล้วตั้งสติกันใหม่ ผมก็งงเหมือนกันเดินกันไปตั้ง2 ชั่วโมงกว่าแต่กลับวนมาอยู่ที่เดิมได้ ผู้หมวดหนุ่มพูดเหมือนรำพึงกับตัวเองแต่ก็ได้ยินกันทั่ว แสงสว่างที่ส่องทุกสรรพสิ่งให้กระจ่างชัดอยู่เมื่อไม่นานมานี้ บัดนี้สลัวมัวลงเหมือนกับกำลังเข้าสู่รัตติกาล ป่าที่มีแต่ต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่ระเกะระกะเต็มพื้นที่บดบังแสงสว่างยามเย็นจนหมดความมืดคืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็ว สำหรับในเมือง6 โมงเย็นก็ยังคงมีแสงสว่างให้ได้เห็น และค่อยๆอ่อนแสงลงเพื่อให้รู้ว่า ความมืดกำลังจะเข้ามาครอบคลุม เสียงน้ำในกระเพาะของใครคนใดคนหนึ่งปลุกภวังค์ความคิดของหัวหน้าชุดเช่นเรือตรีจักรพรรดิให้ตื่นขึ้น หิวกันไหมพวกเราตั้งแต่เที่ยงยังไม่ได้กินอะไรกันเลย แล้วยังต้องมาเหน็ดเหนื่อยกันอีก ถ้าไม่มีเหตุอะไรเราก็คงไปกินข้าวเที่ยงกันที่ฐานแล้ว ผู้หมวดหนุ่มพูดขึ้นพร้อมกับปลดเป้หลังออกมาวางตรงหน้าเปิดดูของซึ่งบรรจุอยู่ภายใน ใครมีอะไรติดตัวมากินบ้างลองสำรวจเป้ตัวเองดูสิ จ่าชาติชายพูดขึ้นพร้อมกับปลดเป้ที่ด้านหลังมาเปิดดูเช่นกัน พวกผมดูกันแล้วครับไม่มีของกินติดมาเลย ในเป้มีแต่เสื้อผ้ากับพวกสบู่ยาสีฟัน ของใช้ประจำตัวและลูกปืนอีกคนละกล่องครับ พลสมศักดิ์ตอบแทนพวกพลทหารด้วยกันที่พยักหน้ารับตามนั้น นั่นพวกเอ็งจะกินน้ำเป็นอาหารหรือไงถือกระติกน้ำพร้อมเพรียงกันเลย จ่าชาติชายพูดน้ำเสียงดุๆไม่ใช่น้ำหรอกครับ พวกผมมีน้ำติดกันมาคนละกระติก เหล้าคนละกระติก พลสมศักดิ์พูดบอกพร้อมกับยิ้มน้อยๆพลทหารอีก3นายก็ก้มหน้าลงมองกระติกน้ำเป็นการยอมรับอยู่ในที อ้าว เขาให้กระติกใส่น้ำติดตัวคนละ2กระติกเผื่อต้องเข้าพื้นที่ที่หาน้ำกินยากและเป็นเวลานาน พวกเองดันเอาเหล้าใส่มาคนละกระติกเลยเหรอ จ่าชาติชายบ่นลูกน้องแต่ก็รู้สึกขำในความพิเรนของพลทหารผู้ใต้บังคับบัญชา ครับก็เป็นแบบนี้กันเป็นประจำละครับออกสนามจ่าไม่รู้เองแหละ พลสัจจาตอบในขณะที่พลเล็กเทเหล้าใส่ฝากระติกซึ่งมีความจุประมาณครึ่งหนึ่งของขวดเครื่องดื่มชูกำลังส่งให้หมวดหนุ่มซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา ส่วนกระติกก็ยื่นส่งให้จ่าชาติชาย คนละกรึบครับหมวดและจ่าสมองจะได้แล่นหูตาจะได้แจ่มชัดไม่พากลับมาที่เดิมอีก พูดจบพลเล็กก็รีบถอยออกให้พ้นรัศมีคอมแบทของจ่าชาติที่เงื้ออยู่ตรงหน้าพลางหัวเราะ อย่ากินกันมากนักนะเราไม่ได้อยู่ในที่ตั้งปกติอย่าประมาทอะไร ผู้หมวดหนุ่มบอกลูกน้องหลังจากเหล้าในฝากระติกร้อนวาบลงสู่กระเพาะ ในเป้ของผู้หมวดหนุ่มหัวหน้าชุดเดนตายมีบะหมี่สำเร็จรูป3ห่อที่อยู่ในเป้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้กับน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงอย่างละกระปุก ส่วนของจ่าชาติชายมีปลากระป๋องอยู่2กระป๋อง ไม่มีอะไรเลยเว้ยเราไม่ได้เตรียมรบในป่า จ่าชาติชายบ่นกับตัวเองพร้อมกับส่ายหน้า อาหารมื้อเย็นที่รวมมื้อกลางวันอยู่ด้วยก็คือบะหมี่สำเร็จรูปของหมวดจักรพรรดิที่มีอยู่3ห่อ โดยหักแบ่งกันคนละครึ่งห่อกลั้วคอด้วยน้ำเปล่าที่ติดตัวกันมา หลังจากดื่มเหล้ากันพอร้อนๆท้อง เรื่องอาหารที่บรรจุลงกระเพาะก็จบลงเพียงแค่นี้ ความสว่างของตอนกลางวันหมดสิ้นไปแล้วทั้งหัวหน้าและลูกน้อง6คน นั่งพูดคุยปรึกษากันท่ามกลางความสลัวลางในยามค่ำคืน มองไกลๆก็คงเหมือนเงาดำๆ6เงาท่ามกลางความมืดแห่งรัตติกาล ป่าทั้งป่าเงียบสงัดมีเพียงเสียงจากแมลงกลางคืนที่กรีดปีกส่งเสียงอยู่ในความมืด การใช้ชีวิตในป่าของทหารประสบการณ์มีเท่าที่ฝึกกันมาตามหลักสูตรการยังชีพในป่าเท่านั้น อีกร้อยเรื่องพันประการของป่า ทหารเหล่านี้ยังไม่เคยผ่านพบ พลายน้ำสีเขียวเรืองของหน้าปัดนาฬิกาบนข้อมือหมวดหนุ่ม บอกเวลา 3 ทุ่มเศษ นอนพักกันที่ลานนี่แหละดูโล่งเตียนดีกว่าที่อื่นพรุ่งนี้เรามีเรื่องต้องคิดต้องแก้กันแต่เช้า เรื่องแรกก็คือเราจะมีอะไรกินนอกเหนือจากน้ำที่เรามีเหลืออยู่ หมวดหนุ่มพึมพำพอได้ยินกันแล้วเปิดเป้หลังหยิบผ้าปูที่นอนสีเขียวเข้มที่เบิกติดกันมาปูเรียงกันไปเป็นแถวของใครของมัน โดยหมวดและจ่าถูกวางตำแหน่งให้นอนกลาง ขนาบด้วยพลทหารข้างละ2 นาย ครู่ใหญ่ต่อมา เสียงพูดคุยของทหารกล้าทั้ง6 นายก็เงียบลง คงเหลือแต่เสียงแหลมเล็กของแมลงกลางคืนแว่วมาพร้อมกับเสียงแกรกกรากของกิ่งไม้ใบไม้ที่โยกไหวไปมาตามแรงลมแห่งธรรมชาติ หมวดจักรพรรดิสะดุ้งตื่นจากแรงกระทุ้งเบาๆของจ่าชาติชายที่นอนอยู่ข้างๆพร้อมเสียงกระซิบ หมวด รู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างกำลังทับและเคลื่อนอยู่บนหน้าแข้งของเราไหม ผู้หมวดหนุ่มซึ่งกำลังลืมตาขึ้นจากการถูกปลุกหรี่ตาลงมองทางปลายเท้า เพราะรู้สึกถึงน้ำหนักที่กดหน้าแข้งตามที่จ่าชาติกระซิบบอก ครั้นพอมองเห็นร่างกายก็เหมือนกับชาวูบไปชั่วขณะ อยู่นิ่งๆอย่าขยับนะทำให้นิ่งไว้ มันน่าจะเป็นงูผมเห็นตัวมันขนาดโคนขาเลยยาวมาก อยู่เฉยๆไว้ก่อนมันไม่ได้ทำอะไรเรา หมวดหนุ่มกระซิบตอบจ่าชาติชายผู้เป็นผู้บังคับบัญชาที่รองจากเขาพร้อมกับหรี่ตามองงูตัวนั้นที่กำลังเคลื่อนส่วนหัวขึ้นพาดบนข้อเท้าของพลทหารอีก2 คนซึ่งหลับอย่างไม่รู้สึกรู้สาทางด้านขวามือของเขา มือข้างหนึ่งค่อยๆปลดปืนสั้นในซองข้างเอวขึ้นมากำไว้อย่างเงียบกริบพร้อมจะป้องกันเหตุหากจะเกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้น อึดใจใหญ่ๆกว่างูขนาดโคนขาที่เลื้อยทับขึ้นมาบนหน้าแข้งของทหารเดนตายทั้ง6 นายตัวนั้นก็ค่อยๆพ้นผ่านจากหน้าแข้งของทหารทั้ง6ไป หมวดและจ่าซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเปลี่ยนอิริยาบถในการนอนมาเป็นครึ่งนั่งครึ่งนอนอย่างเงียบกริบ สายตาของผู้บังคับบัญชาต่างชั้นยศทั้งสอง มองตามเงาเลื่อมของเกล็ดที่กระทบกับแสงจันทร์วับแวมที่เคลื่อนห่างออกไป ด้วยใจตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่ไม่เคยพบมาก่อน เป็นไงบ้างจ่า หมวดหนุ่มถามเมื่อสังเกตถึงความเงียบของจ่าชาติชาย พูดไม่ออกครับหมวด เนื้อตัวผมชาไปหมด หัวใจแทบจะหยุดเต้นเลยครับตอนที่มันเลื้อยทับไปบนขาของผม ไม่กล้าขยับเขยื้อนเลย จ่าชาติชายตอบด้วยน้ำเสียงกระเส่า ทำไมไม่ถีบมันออกไปล่ะเมื่อหัวค่ำยังเห็นเงื้อเท้าจะถีบพลเล็กอยู่เลย ถ้าจ่าถีบให้มันไปพ้นๆมันจะได้ไม่เลื้อยมาทับผมด้วย หมวดหนุ่มแหย่ลูกน้อง ถีบอะไรล่ะหมวดลืมตามาเห็นหัวใจผมก็แทบหยุดเต้นแล้ว ผมไม่ค่อยชอบงูครับมันรู้สึกแขยงยังไงก็ไม่รู้ แล้วนี่ตัวเท่าขาเลยด้วย จ่าชาติชายแสดงอาการขนพองสยองเกล้าด้วยความแขยง มันมาจากทางไหนกันเนี่ยลูกน้องเราไม่เห็นมีใครรู้ตัวเลย ทั้งฝั่งจ่าสองคนฝั่งผมสองคนมันหลับกันเงียบไม่รู้สึกตัวกันสักคน ลองคลำมันดูสิยังหายใจกันอยู่หรือเปล่า ผู้หมวดพูดด้วยน้ำเสียงที่ออกแววขำเพื่อให้จ่าชาติชายรู้สึกคลายจากความตื่นเต้น คงกินเหล้ากันเข้าไปโขเลยละครับแต่ละคนถึงไม่มีใครรู้สึกตัวเลย นี่ถ้ามันเขมือบใครสักคนกว่าจะรู้ตัวก็คงเข้าไปอยู่ในท้องงูแล้ว จ่าชาติชายตอบพร้อมกับมาเงกที่กำลังจะเขกหัวพลวิชาญซึ่งนอนอยู่ใกล้ตัวเขาที่สุด อย่าไปแกล้งพวกมันเลยจ่าปล่อยให้มันหลับให้สบายเถอะเหนื่อยกันมาทั้งวัน ยังไงพวกมันก็เหมือนเพื่อนตายของเรา หมวดจักรพรรดิพูดยิ้มยิ้มเมื่อเห็นพลทหารทั้งสี่นายของเขายังคงหลับสนิทไม่ได้รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นอนเถอะหมวดไอ้ตัวนั้นมันไปไกลแล้วล่ะ นั่งอยู่แบบนี้เหมือนกับเป็นยามให้ไอ้พวกนี้เลยกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ยหมวด จ่าชาติชายหัวเราะเบาๆขณะเอนตัวนอนราบลงอย่างเดิม ตี 3แล้วนอนกันเถอะพรุ่งนี้มีเรื่องคิดแต่เช้า สิ้นคำตอบหมวดก็เอนกายลงนอนปล่อยให้ความเงียบเข้าครอบคลุมทั่วบริเวณอีกครั้งหนึ่ง แสงสว่างที่จัดจ้ายามเช้าส่องผ่านเปลือกตาที่ปิดสนิทของหมวดหนุ่มทำให้รู้สึกตัวตื่นขึ้น หันมองข้างตัวทั้งซ้ายขวา มีเพียง M16 ประจำกายที่แนบชิดอยู่กับลำตัว โดยลำกล้องหันไปทางปลายเท้าอันเป็นการวางที่พร้อมจะหยิบขึ้นใช้งาน ส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาอีก5นายไม่รู้ว่าหายไปทางไหน ผู้หมวดหนุ่มรีบลุกขึ้นจากการนอนกวาดสายตาหาเพื่อนร่วมทีม ก็พบพลเล็กและพลสมศักดิ์กำลังก่อไฟโดยมีจ่าชาติชายกำลังนั่งโบกกองไฟให้ลุกโชนขึ้น กิ่งไม้แห้งถูกหักกองไว้อยู่พอประมาณเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการทำอะไรสักอย่าง หมวดจักรพรรดิเทน้ำดื่มในกระติกออกล้างหน้าล้างตาอย่างประหยัด เพราะไม่รู้ว่าจะมีน้ำเติมใส่กระติกอีกเมื่อไหร่ เสร็จจากธุระส่วนตัวก็หิ้ว M16 ประจำกายเดินไปหาลูกน้องที่กำลังช่วยกันก่อไฟอย่างขมักเขม้น ก่อไฟทำอะไรกันจ่าตื่นก็ไม่เรียกผมด้วยปล่อยให้นอนตะวันแยงตาอยู่ได้ ผู้หมวดหนุ่มต่อว่าเพราะเสียฟอร์ม เป็นหัวหน้าเขาแต่กลับตื่นสายกว่าเพื่อน ผมเพิ่งลุกมาไม่นานนี่เองครับไม่ได้ปลุกหมวดเพราะไม่มีงานอะไรเร่งด่วน อยากให้หมวดได้พักผ่อนมากๆหมวดเหนื่อยกว่าพวกผมเยอะครับ จ่าเอกชาติชายตอบพร้อมกับใช้กิ่งไม้ที่ยังมีใบสดติดอยู่พัดโบกกองไฟให้ลุกโชน ขอบใจพวกเรามากนะแล้วนี่ก่อไฟทำอะไรกันล่ะ หมวดหนุ่มถามด้วยความสงสัย อ๋อไอ้สี่คนนี่มันได้ยินเสียงไก่ป่าขันอยู่ตอนตีสี่ มันเลยปลุกกันและชวนกันไปสี่คนมันปล่อยให้ผมกับหมวดนอนอยู่ไอ้วิชาญมันมีสายเอ็นสำหรับตกปลาติดเป้มาด้วย มันเลยทำแล้วตีนดักไว้ แล้วช่วยกันเฝ้าดูฝูงไก่ป่า พอเริ่มสว่างก็มีไก่ตาบอดมาติดแล้วไอ้ชาญสองตัว ตัวอื่นไม่กล้าเข้าไปไอ้เล็กนี่ก็เลยได้กิ่งไม้ขนาดแขนขว้างไปในฝูงไก่ป่า มีอยู่ตัวหนึ่งตาบอดเหมือนกัน หลบไม่ทันเลยโดนล้มไปอีกตัวรวมเป็นสาม จ่าชาติชายเล่าเหตุการณ์รวมๆแต่น้ำเสียงมีแววสัพยอกลูกน้องที่กำลังเขี่ยถ่านแดงๆให้กว้างขึ้นพร้อมกับเติมฟืนเพื่อเพิ่มถ่านเข้าไปอีก พลเล็กและพลสมศักดิ์ไม่ได้โต้ตอบอะไรเพียงแต่หันมาแยกเขี้ยวยิ้มให้ แล้ววิชาญกับสัจจาล่ะ หมวดหนุ่มถามหาลูกน้องที่ยังไม่ปรากฏตัวอยู่ด้วย มันเอาไก่สามตัวไปทำตรงแอ่งน้ำเล็กๆใกล้ๆกับที่ฝูงไก่ป่าหากินอยู่ครับ ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่ โน่นไงเดินมาโน่นแล้ว จ่าเอกชาติชายตอบพร้อมกับบุ้ยปากไปทางพลวิชาญและพลสัจจาที่กำลังถือไก่ที่ทำเสร็จเสียบไม้เรียบร้อยเดินตรงมา เมื่อมาถึงกองไฟที่เพื่อนก่อไว้จนถ่านติดไฟแดงโล่อยู่ในกอง พลวิชาญและพลสัจจาก็เอาไม้ที่เสียบไก่ไว้ทั้งหมดรวมถึงเครื่องในที่รวมกันอยู่อีกไม้หนึ่ง วางพาดง่ามไม้ที่พลเล็กและพลสมศักดิ์ทำไว้รอ เสร็จแล้วทั้งสองก็นั่งชันเข่าควักบุหรี่มาจุดสูบ ปล่อยให้พลเล็กและพลสมศักดิ์รวมถึงจ่าชาติชายช่วยกันหมุนไม้ไปมาย่างไก่เพื่อให้สุกทั่วกัน เรือตรีจักรพัฒน์คำชื่นนั่งมองผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่กำลังช่วยกันย่างไก่อย่างขมีขมัน เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องสั่ง แต่ลูกน้องในทีมก็สามารถปฏิบัติเองได้ตามที่เห็นควรอย่างเช่นวันนี้ ที่ยังไม่รู้จะเอาอะไรเป็นอาหารเช้า แต่ด้วยประสบการณ์ในการดำรงชีวิตของแต่ละคนก็ทำให้พวกเขาเหล่านี้สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง หมวดหนุ่มนั่งยิ้มอยู่คนเดียว สายตามองลูกน้องทั้ง5คนด้วยความรัก ถ้าหากอีก7นายที่สูญหายไปในการถูกซุ่มโจมตีมาอยู่พร้อมหน้ากันตรงนี้ เขาคงมีความสุขมากกว่านี้ อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพลขับถึงแม้ไม่ใช่ลูกน้องในหมู่ของเขา แต่ก็ทำให้รู้สึกสงสารในชะตากรรมที่ได้รับ ไก่ย่างที่ส่งกลิ่นหอมกลุ่นถูกวางอยู่บนใบตองป่ากลางวงที่ทหารทั้ง6นายนั่งล้อมอยู่ พลสัจจาเอามีดเดินป่าประจำตัวแบ่งไก่ออกเป็น6ซีกครบกับจำนวนคน ส่วนเครื่องในที่ถูกย่างสุกพร้อมกันวางอยู่ตรงกลาง แล้วแต่ใครจะชอบอะไรก็หยิบเอา อร่อยดีนี่ รสเค็มนิดๆด้วย เอาเกลือมาจากไหนกันล่ะ หมวดหนุ่มเอ่ยชมเมื่อเนื้อไก่ที่นุ่มขาวสัมผัสกับลิ้นที่รับรส ผมมีเกลือห่อเล็กติดมา2ห่อครับ กะจะเอาไว้ใส่ถ้าหากผมตกได้ พลวิชาญตอบชัดถ้อยชัดคำด้วยความภูมิใจที่ผู้บังคับบัญชาเอ่ยชม แต่น่าสงสารนะจ่าเขาว่าพวกมันตาบอดด้วย หมวดหนุ่มแกล้งพูดด้วยสีหน้าซื่อๆจ่าบอกหมวดว่าไก่พวกนี้ตาบอดถึงมาติดแล้วผมเหรอ ตามันบอดที่ไหนล่ะ ผมเข้าไปปลดแล้ว มันยังจิกผมถูกเลย เนี่ยที่ข้อมือเลือดยังซิบๆอยู่เนี่ย พลวิชาญหันไปชี้แจงกับจ่าชาติชายด้วยสายตาค้อนๆ ทำให้ทุกคนที่ร่วมวงอาหารเช้าอยู่หัวเราะครืนขึ้นพร้อมกัน อาหารเช้าที่เหมือนกับการกินเพื่อประทังชีวิตผ่านไปในเวลาไม่นานนัก ทหารทั้ง6นายก็เตรียมเก็บของใช้ส่วนตัวใส่เป้ของแต่ละคนขึ้นสะพายหลัง เตรียมออกเดินสู่ถนนลูกรังที่พวกเขาเดินทางมาจนเป็นเหตุที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากมองดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง กองไฟที่ก่อดับสนิทถูกกลบร่องรอยด้วยใบไม้สดบ้างแห้งบ้าง จนมองแทบไม่รู้ว่า บริเวณนี้เคยเป็นกองไฟที่ใช้ย่างอาหารประทังชีวิต ผมว่าเราควรมุ่งหน้าไปทางที่พวกเราได้ไก่ป่ามาเมื่อเช้าดูบ้างนะ เพราะถ้ามัวแต่ไปแยกที่เราเข้ามากลัวจะผิดทางอีก ลองไปทางนี้ดู แล้วค่อยแยกซ้ายมุ่งไปที่ถนน ซึ่งผมคิดว่าถนนต้องอยู่ทางซ้ายมือเรานี่แหละ พวกเราว่าไงลองช่วยกันคิดดูสิ หมวดหนุ่มปรึกษาลูกน้องถึงทิศทางที่จะมุ่งหน้าไป ทุกคนก็เห็นด้วยกับความคิดของผู้บังคับบัญชา ไม่มีใครว่าใครในการที่ต้องค้างคืนอยู่ในป่าเมื่อคืนนี้ การเดินในป่าถ้าไม่ตั้งใจจดจำเส้นทาง ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆที่ผ่านมาก็ยากที่จะจดจำเส้นทางได้ ป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นบริเวณใด ก็มีความคล้ายกันทั้งสิ้น มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่กอหญ้ากอไม้ ในสภาพที่คล้ายกันไปหมด การหนีการไล่ล่าสู้พลางหนีพลาง สายตาที่คอยมองกลุ่มคนที่จะมุ่งร้ายทำให้ไม่มีใครสักคนที่จะจดจำเส้นทางที่บุกกันเข้ามาได้ หมวดครับ ถ้าตอนนั้นเราหันหน้าสู้โดยไม่หนีเข้ามาเราจะมีทางรอดไหมครับ จ่าเอกชาติชายถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ไม่มีทางรอดเลยจ่าเรา6 คนกับพวกที่ดาหน้าเข้าหาเราเป็น10และพวกมันที่เหลือก็จะโอบเข้ามาล้อมเราอีก2ด้านพร้อมกัน เราจะมีทางรอดได้ยังไง เราถึงต้องหนีเอาตัวรอดมาทางด้านหลังที่มันไม่สามารถเข้ามาปิดได้ทัน ทำให้เรายังมีลมหายใจที่จะกลับไปเอาคืนนี่ไง แล้วต้องไม่ลืมนะว่าพวกมันชำนาญพื้นที่กว่าเราจำนวนก็มากกว่าเรา หัวหน้าชุดกล่าวตอบให้ลูกน้องเห็นถึงความเป็นจริง นี่ไงจ่า แอ่งน้ำขังที่พวกผมเอาไก่มาทำเมื่อเช้า ผมถอนขนหมกไว้ตรงนี้ไง พลสัจจาและพลวิชาญชี้ให้ผู้หมวดและจ่าดูจุดที่เขาหาอาหารเมื่อตอนเช้ามืด มันเป็นเพียงแอ่งน้ำเล็กๆที่ขังน้ำฝนไว้ น้ำในแอ่งยังใสจนมองเห็นก้นแอ่ง สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อาศัยอยู่บริเวณนี้สามารถลงมากินได้อีกระยะหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม แอ่งน้ำนี้ก็คงแห้งเพราะว่าแอ่งไม่ใหญ่โตนัก ทั้งพลวิชาญและพลสัจจาเอาไก่ที่ทำแล้วจุ่มลงล้างทำความสะอาดในแอ่งน้ำที่ใสแจ๋วอยู่เมื่อเช้า ความคิดที่จะเอาน้ำในแอ่งเติมใส่กระติกประจำตัวจึงหมดลง เสียงนกเจี๊ยวจ้าวลั่นในดงข้างในคะเนจากเสียงน่าจะเป็นฝูงนกเพราะได้ยินเสียงเจี๊ยวจ้าวไปหมด พลวิชาญและพลสัจจาที่ดูเหมือนจะซนกว่าเพื่อนในกลุ่มที่เหลืออยู่ด้วยกันเดินเลี่ยงเข้าไปยังดงที่นกกำลังส่งเสียงอยู่ เพียงครู่เดียวนกฝูงนั้นก็เงียบเสียงลง อีกสักพักพลวิชาญและพลสัจจาก็เดินดุ่มๆออกมาพร้อมกับกล้วยสุกเหลืองเครือใหญ่ที่ถูกหามหัวหามท้ายกันออกมา มืออีกข้างก็มีทางกล้วยที่แห้งแล้ว2 ทาง พร้อมไม้ยาวประมาณ2 เมตรขนาดข้อมือติดมาด้วย วิชาญรูดใบกล้วยออกจนเหลือแต่ทางของใบกล้วยนำไปจุ่มลงในแอ่งน้ำบีบบีบนวดนวดจนมีความนิ่มมาบิดเป็นเกลียวเหมือนเชือกเส้นหนึ่ง สัจจาก็ตัดทอนไม้ท่อนที่ถือมาให้ไม้ท่อนนั้นพอเหมาะกับการเป็นคานหาบของ อีกครู่ต่อมากล้วยสุกเหลืองเครือนั้นก็ถูกเชือกกล้วยผูกร้อยไว้กับไม้คาน พร้อมเป้หลังของใครไม่รู้ที่สัจจาหิ้วติดมือมาวางอยู่บนบ่าข้างหนึ่งของวิชาญและสัจจาโดยบ่าอีกข้างหนึ่งของวิชาญและสัจจาสะพายอาวุธประจำกายโดยให้ลำกล้องชี้ลงพื้นการเดินทางก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง เอ็งสองคนไปได้กล้วยเครือนี้มายังไงวะ จ่าชาติชายหันมาถามลูกน้องทั้งสองของเขาที่กำลังช่วยกันแบกคานไม้นั้นตามมาทางด้านหลัง ก็ไอ้นกฝูงที่มันตีกันฝูงนั้นนั่นแหละที่เราได้ยินเสียงลั่นเลยน่ะมันกำลังแย่งกันเป็นเจ้าของกล้วยเครือนี้ รอยมันจิกกินกันไปบ้างแล้วมันกำลังตีกันเจี้ยวเลยผมก็เลยขอมันมา วิชาญตอบอย่างภาคภูมิใจ ขอเลย เอ็งขอกันยังไงวะ จ่าชาติชายสงสัย ไอ้สัตว์ จ่ามันเอาไม้ขว้างไปในดงกล้วยแล้วร้องเฮ้วไล่มันมันตกใจบินหนีกันหมดเลยผมก็เลยเข้าไปตัดมานี่แหละ พลวิชาญอธิบายในขณะที่สัจจาหันมามองเพื่อนที่เว้นวรรคชื่อของเขาอีกแล้ว เออดีเว้ยใครมีประสบการณ์อะไรก็งัดมาช่วยกันนะ ตอนนี้เราหวังพึ่งหน่วยเหนือหรือใครไม่ได้แล้วมีแต่พวกเรานี่แหละ จ่าชาติพูดขึ้นจากความรู้สึกรักใคร่ที่มีต่อลูกน้องซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าเดนตายแล้ว หมวดหนุ่มหัวหน้าชุดที่ถูกส่งไปสับเปลี่ยนกำลัง ยกแขนขึ้นปาดเหงื่อที่เป็นเม็ดพลาวอยู่บนหน้าผาก พร้อมกับมองเข็มนาฬิกาบนข้อมือ เกือบ 11 โมงแล้ว เหนื่อยกันไหมพวกเราหาที่นั่งพักกันก่อนเดินมานานและยังไม่พ้นป่าสักที ผู้หมวดหนุ่มเปรยกับผู้ใต้บังคับบัญชาพร้อมกับหันมามอง ลูกน้องทุกคนหน้าเป็นมันปราบด้วยเหงื่อไคล ในป่ายามนี้ถึงแม้แสงแดดจะรอดผ่านพุ่มพฤกษ์ลงมาได้ไม่มากนัก แต่ความร้อนก็เกิดจากอุณหภูมิที่สะสมมาตั้งแต่เช้า ใบไม้กิ่งไม้สงบนิ่งไร้แรงลมมาช่วยลดความร้อนที่แผ่ซ่านอยู่ทั่วไป ทหารทั้ง6นายมุ่งหน้าสู่โคนไม้ใหญ่เพื่อผ่อนคลายอาการเมื่อยล้าจากการออกเดินมาตั้งแต่หลังอาหารที่กินกันแบบประทังชีวิตเมื่อเช้าที่ผ่านมา ทหารผู้ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันทั้ง6นาย พากันเดินดุ่มเข้าสู่โคนไม้ใหญ่ ที่โคนต้นมีร่มเงากว้างพอจะนั่งเหยียดขากันได้อย่างสบายทั้ง6คน เสียงพูดคุยเงียบกริบมีเพียงเสียงหายใจแรงที่บ่งบอกอาการเหนื่อยล้า และอาการนิ่งงันต่อภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ร่มเงาไม้นี้อีกด้านหนึ่งก็คือลานร่มเงาที่พวกเขาพักนอนกันเมื่อคืนนี้นั่นเอง ทุกคนยืนงงเหมือนไก่ตาแตก เดินกันจนเหนื่อยล้าใช้เวลาไปไม่น้อยสุดท้ายก็วนมาอยู่ที่เดิม ความเงียบปกคลุมลานพิศวงแห่งนี้ ไม่มีคำใดออกจากปากทหารกล้าทั้ง6นาย พวกเราโดนอาถรรพ์ป่าเล่นงานกันเข้าแล้วเดินกันแทบเป็นแทบตายสุดท้ายก็หนีที่เดิมไม่พ้นคงต้องตั้งสติต้องคิดกันใหม่แล้ว ถ้าแก้อาถรรพ์ป่าไม่ได้ เราก็คงต้องวนเวียนอยู่แถวนี้ตลอดไปเพราะหาทางออกไม่ได้ ผู้หมวดที่มียศสูงสุดในกลุ่มเดนตายกลุ่มนี้พูดเหมือนรำพึงกับตัวเอง ทั้งหกนายยืนนิ่งไม่ปริปากคำใด สีหน้ามีแต่ความงุนงงต่อภาพลานโล่งที่ใช้นอนใช้กินตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าก่อนจะเดินจากไปจนขาล้าสุดท้ายก็กลับมาที่เดิม ยังไหวกันไหมพวกเรา หมวดหนุ่มถามผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยเสียงเหมือนคนที่ทำความผิด น้ำเสียงเบาไม่มีความแจ่มใสและกำลังใจหลงเหลืออยู่ในน้ำเสียงนั้น ไหวครับหมวด ไม่ว่าจะมีอาถรรพ์ยังไง เราก็พร้อมกันทุกคนอยู่แล้วครับ พลสมศักดิ์ผู้ซึ่งพูดน้อยที่สุดในกลุ่ม ตอบเสียงดังฟังชัด ผู้หมวดหนุ่มหันมามองผู้ใต้บังคับบัญชาก็ได้พบกับรอยยิ้มของลูกน้องทั้งห้าของเขาพร้อมดวงตาที่แจ่มใส กำลังใจที่เสียไปเมื่อครู่กลับคืนสู่ผู้หมวดหนุ่มอีกครั้ง พร้อมกับความคิดที่จะต้องพาทุกคนที่กำลังเผชิญอาถรรพ์ป่าอยู่ด้วยกันขณะนี้ ให้พ้นจากมายาแห่งพงไพรให้ได้ ไม่ว่าจะใช้เวลานานสักเพียงใด